ไปที่จังหวัดยโสธรนะคะ ไปเบิงบรรยากาศการเปิดให้บริการลงทะเบียนหนี้นอกระบบอยู่ที่อำเภอเมืองยโสธรค่ะ พี่น้องชาวจังหวัดยโสธรก็ต่างทยอยเดินทางมาลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ นายสรชัยคองหยุดค่ะนายอำเภอเมืองยโสธรเพิ่นได้เปิดศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรค่ะ ซึ่งก็มีปลัดอำเภอและก็เจ้าหน้าที่คอยให้บริการและอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่มาลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะคะ รวมทั้งให้คำปรึกษาค่ะว่าหากพี่น้องประชาชนผู้ใดบ่สามารถสะดวกมาด้วยตนเองก็สามารถลงทะเบียนด้วยตนเองได้ที่แอปพลิเคชันไทยดีอยู่บ้านได้เลยนะคะ โดยมีการเปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนฮอดวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามวันและก็เวลาราชการนะคะ หลังจากนั้นค่ะเพิ่นสิเริ่มดำเนินการไกล่เกลี่ยในช่วงของเดือนเมษายนจนฮอดเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับพี่น้องประชาชนที่ต้องการลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะคะก็สอบสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอทุกอำเภอ หรือว่าศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดยโสธรหรือโทรไปที่สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมหมายเลข หนึ่งห้าหกเจ็ด นะคะ ขอให้พี่น้องประชาชนที่มีปัญหาหนี้นอกระบบค่ะได้เข้ามาลงทะเบียน ซึ่งทางอำเภอเมืองยโสธรเพิ่นก็พร้อมให้บริการพี่น้องประชาชนทุกคนเลยค่ะ